สวัสดีจ้า มาเจอกับยายอีกแล้ว ยายแคทมาแล้วจ้าสวัสดีจ้า มาดูว่าวันนี้ยายอยากกินอะไรอีกแล้ว ยายว่ายายเคยทำแล้วแหละ ไอ้ปลากระเบนน่ะ แต่วันนี้ยายจะทำแบบคั่วพริกเกลือปลากระเบนจ้า ตามภาษาสไตล์ยายแคทเลย เพราะยายอยากกิน อยากกิน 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 ยายมาเอาน้ำมันใส่ แล้วก็เปิดไฟเบอร์เก้าเพราะกระทะใบนี้ของยาย มันหนา หนามาก ยายจะหาไม้พายมาคนเมื่อกี้ยายเอาไปไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ไม้พาย อ่ะอยู่นั่น ยายหยิบมาแล้วแหละแต่ยายลืม พริกกับกระเทียมยายปั่นเอาไว้จ้ายายไม่ได้ตำจ้ายายปั่นจ้ารวบรัดตัดตอนมันเร็วดีจ้า ใครมีครกใครอยากตำก็ตำเลย จัดไปจ้า วันนี้บ้านยายอากาศดีขึ้นหน่อย เมษาแล้วอากาศดีขึ้นดอกไม้กำลังออกดอก แต่บ้านยายยังไม่ออกเลย บ้านคนอื่นเขาออกแล้วตามถนนตามข้างถนนตามสวนอะไรเงี้ยเขาออกหมดแล้วดอกไม้ ของยายยังไม่ออกเลย ยายไม่ได้เตรียมน้ำมาเหยาะ เดี๋ยวยายไปเอาเตรียมน้ำมาเหยาะก่อน เปิดเครื่องเลย เดี๋ยวมันจะฉุน ยายจะจามฮัดชี่ฮัดชี่อีกแล้ว ปลากระเบนยายล้างไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ ยายซื้อมาสามชิ้น แพงมากเลยปลากระเบนที่นี่หัวละพาฝรั่งจ้ายายล้างไว้แล้ว เดี๋ยวยายก็ใส่ลงไปตอนผัดเสร็จ อันนี้พริกจ้ะยายล้างเรียบร้อย ตะไคร้ยายก็จะใส่ด้วยล้างแล้วเรียบร้อยจ้า เพราะว่าอะไรให้มันหอมตะไคร้ ทำแบบง่ายๆกินเองจ้า ยายปวดฟันนิดๆ อาการปวดฟันนิดๆ อาการฟันมันแก่จ้า ฟันไม่ได้แก่อย่างเดียวนะยายก็แก่ด้วยจ้า <laughs> มาหมุนมาตรงนี้นิดนึง มันไม่ค่อยเห็นยาย ยายเปิดเบอร์เก้าเพราะกระทะยายใบเนี้ยมัน มันหนา เดี๋ยวผัดให้พริกกับกระเทียมมันหอมสักแป๊บนึง เดี๋ยวยายจะมาเอาปลาใส่ หรือไม่ยายก็จะเอาน้ำใส่ลงไปก่อนแล้วเอาปลาใส่ แล้วยายก็จะหาฝามาปิด เพราะว่าผัดพวกปลาพวกอะไรเนี่ยเราห้ามคนเด็ดขาด ถ้าเราคนน่ะ มันปลามันจะคาวจ้ะ ยายก็ไม่ได้หุงข้าวหรอกวันนี้เดี๋ยวยายอุ่นข้าวยายเอาข้าวมาจากร้าน จากร้านลูกสาว อย่าอยากกิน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  อืม ฉุน ยายต้องหลบ ทุกคนทำอะไรกินกันจ้าวันนี้ ยายทำทุกวันแหละบางวันยายก็ทำคลิปบางวันยายก็ไม่ทำคลิป พักหลังๆยายไม่ค่อยมีเวลาเลย ไหนจะงานบ้านไหนจะเออ งานร้านลูกสาว ไปซื้อกับข้าวไปนู่นไปนี่ โอ้ยยายจะบ่นทำไม กำลังหอมแล้วกำลังหอมแล้ว อืมปลากระเบนเนี่ยยายชอบกินมาก เดี๋ยวยายเหยาะแล้วยายก็เหยาะน้ำแล้วยายก็จะเอาปลากระเบนใส่ แล้วก็ปรุงแล้วยายก็จะปิดฝาแล้วยายก็จะกลับไปหันหันไปอุ่นข้าวแล้วเดี๋ยวก็ มากินมาจิ้มกันจ้า ยายเติมน้ำมันติ๊ดเดียว น้ำมันนี้ยายใช้น้ำมันข้าวโพด หลบค่ะหลบค่ะ หลบกินพริกค่ะ ตอนกินนะมันแซ่บมันอร่อยแต่เวลาเข้าจมูกอ่ะมันจะจามทุกทีมันเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ กดไลค์กดแชร์ยายด้วยนะคะให้กำลังใจยายหน่อยจ้าขอบคุณจ้า ยอดวิวยายยอดคนติดตามยายยังได้ไม่กี่คน <laughs> แต่ยายก็จะทำ ยายชอบ ยายชอบทำกับข้าว เป็น hobby hobby สนุกสนุกของยายยายโยนน้ำแล้วจ้า เพราะว่า เดี๋ยวรอจนปลากระเบนสุก เราก็จะมากินกัน โอเคน้ำปลาใส่นิดเดียวพอ ว่าเราทำเราจะหนักไปทางเกลือ จมูกแล้วเข้าจมูกยายแล้ว เดี๋ยวมันจะเค็มจะอะไรไม่เค็มเดี๋ยวเรามาเติมกันอีกทีใส่น้ำตาลลงไปจ้ายายไม่เน้นหวานนะจ๊ะ ยายขอใส่ผงไก่ยายไม่มีชูรสหรอกยายใส่ผงไก่ โอเค เดี๋ยวยายไปหาฝาหม้อก่อนนะจ๊ะ ยายเตรียมไว้ก่อน ฝาหม้อยายจะใหญ่เกินไปไหมเดี๋ยวยายลองดูก่อน อืมกำลังดีละยายเอาฝาหม้อกระทะ กระทะเก่ามาใบนั้นพังไปแล้วแต่ยังเหลือฝา ยายเก็บเอาไว้ เดี๋ยวมารอเขาเดือดแล้วยายก็จะเอาปลาหย่อนลงไป เพราะไม่งั้นเดี๋ยวปลามันเหม็นคาวแล้วเราจะกินไม่อร่อยเดือดแล้วล่ะปุ๊บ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  ยายแอบต้มมานี่ไว้ด้วยนะเนี่ย เรียกอะไรอะก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเนื้อตุ๋น ยายไว้จัดตอนกลางคืนเพราะว่ารอบดึกยายจะไม่กินข้าวยายจะกินแค่น้ำก๋วยเตี๋ยวหรือกะเหลาหรือเส้นหมี่นิดๆบะหมี่นิดๆใส่เส้นหมี่ลงไปจ้ะ หน้ายายใหญ่มาก ยายกินเยอะยายเอาปลาใหญ่ลงไปเลยอย่าเหยียบเหยียบเรียบหย่อนลงไปเลยจ้า แต่ห้ามคนนะจ๊ะ ตะไคร้ยายล้างไว้แล้วยายก็ใส่ลงไปเลยเดี๋ยวความหอมของตะไคร้มันจะได้เข้าไปในปลา ดับกลิ่นคาวปลาได้อีกด้วยจ้ายายไม่คนนะจ๊ะค่อยๆเอาลงไปเลยจ้า อืมยายซื้อมาสามชิ้น แพงมาก ชิ้นหนึ่งเจ็ดแปดยูโร ชิ้นหนึ่งประมาณสองขีดหรือเปล่าไม่รู้ยายยายยายลืมดู นี่เลย ยายว่าจะเอาน้ำขลุกขลิกขลุกขลิกยายว่ายายจะใส่น้ำเยอะไปหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรยายก็จะเก็บน้ำมันไว้คลุกข้าวได้ ถ้าไม่มีน้ำสิมันจะกินบ่แซ่บ มันจะกลืนบ่ลงจ้ะ ยายจะเอาพริกใส่ไปเลย แต่โหระพาเดี๋ยวยายจะใส่ทีหลังจ้ายายจะปิดฝาจ้าแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะจ๊ะ ยายจะหันไปอุ่นข้าวด้วยจ้าเดี๋ยวมาเจอกันจ้า มาดูกันจ้าว่าปลาของยายมันสุกหรือยัง เดี๋ยวยายเอาน้ำมันหอยใส่ไปนิดนึง แล้วเดี๋ยวยายก็จะมาคนตอนนี้คนได้แล้ว แต่ค่อยๆคนนะปลากระเบนนี่มันเป็นปลาที่ว่า มันเละมากอ่ะมันเละไวอ่ะ ข้าวยายเด้งแล้วยายอุ่นเอาไว้อุ่นอุ่นเอาไว้ ค่อยๆ ค่อยๆเห็นไหมโอ้ยหอม หอมหอม เดี๋ยวเรามาตักใส่จาน แล้วเราก็จะมากินกันเดี๋ยวยายขอชิมก่อน น้ำลายยายแตก อืม โอเคละ ไม่หวานยายไม่เน้นหวานเพราะว่าอะไรถ้าเราผัดปลาน่ะถ้าเราเน้นหวานน่ะ มันจะคาวทันที โอ้ยข้าวยายร้อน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  ยายคงจะกินหมดนี่เนี่ยโอ้ยกินไม่หมดหรอกอ้วน มาดับไฟ ดับเครื่องดูดอากาศเลย ตักใส่จาน หอมตะไคร้หอมโหระพา โหระพาฝรั่งนี่หอมดีเหมือนกันนะ กินไปกินมายายชักติดแล้ว ติดโหระพาฝรั่งกว่าโหระพาไทยแล้ว นี่เลยนี่เลยพริกยายมันไม่ค่อยมีสีแดง ยายซื้อมาส่วนหนึ่งเพื่อนให้มาส่วนหนึ่งนะพริกอะ โอเคเรามาชิมกันยายเตรียมน้ำไว้แล้วยายกลัว สำลัก กินไปคุยไปมันจะสำลัก มาชิมกันจ้ะ ยายไม่กินหมดนี้หรอก ยายกินแค่อิ่ม หืมแต่พูดถึงเนื้อปลากระเบนนะ บอกเลยนะมันน่ากินมากเนี่ยหืม เนี่ยแบบเนี้ยเนื้อขาวๆเด้งๆเนี่ยหืม น้ำลายแตก จัดดีกว่า เดี๋ยวรอบเย็นยายก็จะกินก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเนื้อตุ๋น อืม อร่อย อร่อยมาก เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ยพริกเพื่อนเนี่ย ยายซื้อมาโหหนึ่งเมื่อวานยายไป กับฟู แต่พริกกับฟูมันไม่เผ็ดหรอก ไม่เผ็ดมาก แต่พริกที่เพื่อนให้มานี่สิแซ่บ แซ่บหลาย แซ่บหลาย thank you เพื่อนเด้ อือหือ กระดูกกระดูกเคี้ยวได้หมด ถ้าฟันดีๆแต่วันนี้ยายปวดฟันนิดๆ แบบยายน่ะปวดมาหลายวันแล้วแต่ยายกินยาไงมันก็เลยบรรเทาขึ้น อือหือ เนี่ยยายชอบน้ำ น้ำราดข้าวอ่ะ ถ้ายายทำแห้งๆนะมันกลืนไม่ค่อยลงคอ มาจ้าทุกคนทำอะไรกินกันจ้า กินกับยายแล้วใครหิวข้าว อือหือ อร่อยอ่ะ อร่อยมาก อือ อร่อยอร่อย สามชิ้นก็ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเหลืออีกตั้งเยอะนะ ยายไปทำงานห้าวัน ยายไม่ต้องทำกับข้าว ยายมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น ยายมีนี่เดี๋ยวยายใส่ตู้เย็นเก็บไว้ ห้าวันยายไม่ทำกับข้าวแล้ว ทำให้สามีอย่างเดียว อาหารฝรั่ง อาหารไทยแกก็กินพวกมัสมั่น พะแนง ต้มข่า ผัดเม็ดมะม่วง ข้าวผัดข้าวผัดสับปะรดแต่กินได้หลายอย่างอยู่ อือหือ อร่อย ยายบอกยายไม่กินหมด มาดูเถอะ ยายจะทำได้ไหม เจอผัดอร่อยอร่อย อืม ยายจะซื้อข้าวเป็นถุงยายซื้อมาจากลีโด โอ้ยกับหัวกับหาง ข้าวหอมมะลิ โลหนึ่ง หนึ่งยูโรกว่า ไม่แพง ยายเริ่มเหือดแตกแล้วเพราะมันแซ่บ เนี่ยยายตอนแรกยายว่าน้ำเยอะ ต้มไปต้มมาน้ำมันก็แห้งทีนี้ยายก็เลยมาควานหาน้ำเชื่อไหมว่ายายเหือดแตกมันแซ่บเกิน ยายจะไม่ไม่กินหมดหรอกพยายาม เพราะว่า ยายอ้วนเยอะแก่แล้วยายอ้วนโรคมันจะมา โรคจะถามหานะคะ กินพอหายหิว อือหืออร่อย อร่อยอ่ะมันนิ่มอ่ะ มันหวานอ่ะเนื้อปลาน่ะ อืม พอละ ล่อเยอะอีกสองสองสามคำ ยายจะแตก มาจ้ามากินกับยายเร็วอร่อยอร่อย ปลากระเบนนี่ไปทำอะไรกินได้มั่งยายเคยเอาไปย่างนะ มันเละไม่อร่อย เพราะมันเป็นปลาที่สุกไวมากหรือไม่ยายจะไม่ค่อยคนเท่าไหร่ ยายจะปิดฝาแล้วค่อยกลับไปกลับมานิดหน่อย อืม ก้าง ก้างอ่อนๆนะเคี้ยวได้แต่ก้างแข็งๆเคี้ยวไม่ได้ ฟันหลุดติดคอ อืมยายเหือแตกยายต้องไปซับเหือแล้ว ยายได้ยินเสียงโทรศัพท์สงสัยแฟน แฟนยายพักกินข้าว อืม ไปแล้วพอแล้ว พอแล้วจ้า ยายต้องไปซับเหือแล้วเหือแตกมันแซ่บจัด <laughs> อร่อยมาก อืม พอ อร่อยมากโอ้ยยายไปแล้วจ้าไปซับเหือเหือแตกสวัสดีจ้าไปแล้วจ้ายายไปแล้วจ้า